สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำกะปิหวานสูตรเร่งรัดนะคะ ไว้กินกับ มะขามหรือว่ามะม่วงนะคะ โอ้ยเปรี้ยวปาก วัสดุอุปกรณ์นะคะ เครื่องปรุงนะคะก็จะมีกะปินะคะ น้ำตาล น้ำปลา ผงชูรส พริกป่น แล้วก็ปลาร้านิดนึงนะคะ ใครอยากใส่อะไรก็ใส่นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ แต่นี่คือเป็นสูตรแบบเร่งรัดนะคะ แค่แบบ กินได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ ไม่ใช่ ใส่น้ำตาลลงไปก่อนนะคะ พริกป่นที่บ้านพอดีหมดพอดีใครจะที่บ้านใครนะคะ ถ้ามีพริกนะคะ ใช้เป็นพริกป่นหรือพริกสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ แต่เราไม่มีพริกสดค่ะ มีแต่พริก พริกป่น พริกป่นหมดด้วยก็พริกจากร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ มากินนะนี่ใส่น้ำตาลนะคะ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็กะปินะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ ใครมีแก๊สก็ไปจี่กับแก๊สก่อนก็ได้นะคะ แต่เราไม่มีแก๊สนะคะ มีแค่นี้นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ดูกะปิดีๆนะคะ กะปิหอมก็หอม กะปิเหม็นก็เหม็น เหลือเกิน แล้วก็น้ำปลา นิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะเดี๋ยวมีปลาร้าอีกนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ น้ำปลา ผงนัวค่ะ เดี๋ยวนะคะ ใส่ผงนัวลงไป นิดนึง ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเติมเป็น ผงปรุงรส รสดีสักนิดหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าเขาอร่อยมากไปอยู่ในของพวกนี้นะคะ ใส่จะเป็นรสดีหรือฟ้าไทยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ และ ที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะคะ นี่ใช้เป็นปลาร้ายี่ห้อปลาร้าหอมนะคะ มีขายอยู่ใน บิ๊กซี เราซื้อในบิ๊กซีนะคะ ใครมีปลาร้าต่อนก็ใส่เป็นต่อนได้นะคะ แต่เรามีแบบนี้ค่ะ เป็นต่อนเรายัง กินไม่ค่อยได้นะคะ มันยังไม่สุกดี นัวค่ะ สองช้อนจ้ะ สองช้อนโต๊ะใส่ไปเลยจ้ะ ถ้าพูดเสียงเบาหน่อยขออภัยด้วยนะคะ สี่ทุ่มแล้วค่ะ แต่อยากกิน สมัยก่อนเนี่ย ตอนอยู่บ้านนอกเนาะ ก็จะกินอย่างนี้ค่ะ กินกับมะม่วง มะม่วงเบา แต่ไม่มีปลาร้านะ คนใต้ไม่ค่อยกินปลาร้า ใส่พริก ซอยพริก ซอยหอมใส่ ใส่กะปิ น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็คนกันค่ะ แล้วก็ไปเก็บมะม่วงเบาสดๆจากต้นมาเนาะ แล้วก็ ล้าง ผ่าแล้วกินตรงนั้นเลย นี่เป็นพริกนะเราขอ เทพริกแป๊บนึงค่ะมันเป็นแบบถุงแบบนี้ค่ะเรามีหลายถุงมากแล้วพอดีเราเพิ่งทำน้ำพริกไอ้นี่ไปไงน้ำพริก นรกไปแล้วมันหมดพอดีไม่เหลือเลยก็ต้องแกะจากร้านก๋วยเตี๋ยวที่เขาให้มานะคะเดี๋ยวขอตัวไปเทพริกก่อนเนาะ